สวัสดีค่ะแม่เหน่งช่องpoommanee baandin รั้วดินค่ะ โมเดลนะคะ บ้านเหมืองกุงค่ะ บ้านหมู่บ้านหัตถกรรมนะคะ ก็ที่เรามีโครงการที่จะทำรั้วดินฮะเป็นหมู่บ้านเครื่องปั้นดินเผานะคะ ก็ทำรั้วดินเป็นชุมชนบ้านแต่ละหลังก็จะปั้นดินนะคะ มาเป็นที่ปรึกษาของอาจารย์ค่ะ อาจารย์ทำโปรเจกต์นี้นะคะ ก็มารู้จักหมู่บ้านเหมืองกุงกันหน่อยนะคะ ก็เป็นหมู่บ้านที่มีเรื่องราวภูมิปัญญาพื้นบ้านตั้งแต่บรรพชนแล้วนะคะ
เรียนปั้นหม้อกำเด้อ
ถูกถ่ายทอดรุ่นต่อรุ่นสู่รุ่นมาเรื่อยๆนะคะ สืบทอดกันมายาวนานมากค่ะ หมู่บ้านนี้เห็นเขาบอกว่าผู้ใหญ่บ้านบอก200 ปีได้นะคะ ดูการผลิตค่ะ อันนี้เป็นผลิตฝาน้ำต้นนะคะ ระหว่างทางเดินเข้าหมู่บ้านนะคะ ทั้งสองฝากทางนะคะ ก็สองข้างค่ะ ก็จะเป็นหมู่บ้านที่ไงปั้นดินค่ะ จะเป็นฐานเรียนรู้แต่ละฐานมีฐานปั้นฐานเพ้นฐานอะไรหลาย ๆ ฐานนะคะ เครื่องปั้นดินเผาทั้งหลายแหล่นะคะ ก็จะทำหลายรูปแบบนะคะ ปัจจุบันนะคะ ผลิตน้ำต้นหม้อน้ำนะคะไอตัวนี้ก็เป็นหลักนะคะ เอามาประกอบเป็นอาชีพนะคะ ตอนนี้ก็ทำกันเป็นล่ำเป็นสันเลยค่ะ ใช้ดินดานค่ะ ที่ลงไปชั้นใต้ดินนะคะ ก็ประมาณ1 ถึง 2 เมตรครึ่งนะคะ จะมีดินเนี่ยค่ะ
อันนี้คือน้ำต้นเหมือนกัน
ดินแหล่งนี้ค่ะ เหมาะกับ
อันนี้พันแปดนะเจ้า
เป็นภาชนะทำเป็นภาชนะค่ะ ที่ใส่น้ำนะคะ จึงผลิตอะไรคะผลิตที่ใส่น้ำนะคะ ผลิตของใช้นะคะ ดินชนิดนี้ค่ะอุ้มน้ำได้ดีค่อนข้างดีประมาณนั้นนะคะ เวลากินน้ำจะมีความรู้สึกว่าน้ำจะเย็นค่ะ ก็คือภูมิปัญญานะคะ สมัยก่อนก็ไม่มีตู้เย็นนะคะ สมัยโบราณมาแล้วค่ะ ก็สืบทอดกันมานะคะ เมืองกุงเป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านนะคะ ที่มีชื่อเสียงค่ะ มีชื่อเสียงในด้านเนี่ยค่ะ เครื่องปั้นดินเผาค่ะ การทำน้ำต้นประมาณนี้ค่ะ
อันนี้คือเสร็จแล้วมาก่อนเนี่ยอันนี้คือยอดมันแล้วเนาะเจ้ายอดมันเออ
ฐานเรียนรู้เนี่ยค่ะแม่เหน่งก็มานั่งดูนะคะ นั่งดูคุณป้าเขาทำฝาน้ำต้นค่ะเห็นไหมคะละมุนเลยค่ะ หมุนปิ้วปิ้วปิ้วแป๊บเดียวค่ะ สืบทอดมรดกมานะคะ โอ้อันนี้ต้องให้เด็กๆดูไว้เลยค่ะ หัตถกรรมนี้ยาวนานมากเลยค่ะ มีของชิ้นเล็กชิ้นใหญ่หลากหลายนะคะ ในหมู่บ้านนะคะ ก็วันนี้แม่เหน่งก็เอาฐานนี้ให้ดูค่ะ
นี่ไปมาหม้อ
ชุมชนนี้ทำเป็นอาชีพเลยค่ะ แทบทุกครัวเรือนเลยที่ทำนะคะ ด้านหน้าหมู่บ้านค่ะ มีร้านค้าชุมชนนะคะ ก็แวะซื้อได้นะคะ เมืองกุ่งอ.หางดง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ อันนี้มาดูงานเราบ้างค่ะ งานเราก็คือสถานที่ค่ะเนี่ยค่ะ ดูสถานที่การทำรั้วดินค่ะ ดูพร้อมกับประกอบโมเดลที่อาจารย์เขาให้มานะคะ ก็ตรงนี้กันเป็นที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนะคะ ก็เป็นผู้นำฮะ ก็ดูเนี่ยค่ะสถานที่เป็นประมาณนี้ช่วงนี้ก็คงชะลอโครงการนะคะ ถ้ายังไงแม่เน่งจะมาอัปเดตให้ดู ก็วางแผนไว้ก่อนค่ะ ว่าจะทำอะไรตรงไหนบ้างค่ะ จริงๆ อาจารย์เขาก็มีโครงการที่จะอยากให้ต้องการให้ชุมชนนะคะมาเรียนรู้ด้วย
สรุปรั้วดินนี้เราขึ้นโครงสร้างแล้วใช้ดินผสมฟางนะคะ ค่ะ รอติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่เหน่งด้วย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ